ค่าไตดีขึ้นได้คุณก็สบายใจได้เลยค่ะเพียงแต่เราต้องรู้ว่ากินอะไรได้อะไรแล้วก็ต้องคุมอะไรในปริมาณเท่าไหร่แค่นี้แค่นี้นอกนั้นทำต่อเนื่องนะคะแล้วก็ให้เวลากับเขาเจาะเลือดบ่อยๆนะคะแล้วก็ดูผลเลือดตัวเองให้เป็นเปรียบเทียบนะคะนี่เดี๋ยวลินให้เทคนิคนี้เลย อยากจะให้ทุกท่านนะคะมีสมุดอยู่เล่มหนึ่งแล้วเวลาได้ใบตรวจผลมานะทุกท่านเนี่ยทำตารางของตัวเองแบบนี้นะ นี่นะทำตารางอย่างนี้นะ แล้วก็วันที่ใช่ไหมเดทวันที่นะคะ แล้วคุณก็เขียนไปเลยค่ะ GFR BUN นะคะแล้วก็โพแทสเซียม โซเดียมฟอสฟอรัส แล้วก็ CR ต้องมีค่า CR ก่อนค่า CR ค่า CR ค่า CR สำคัญนะคะค่า CR CR นะคะ แล้วก็มีอะไรอีก โพแทสเซียมโซเดียม ฟอสฟอรัสนี่ถ้าคุณนะมีตารางของตัวเองแบบนี้นะคะเนี่ยมีตารางของตัวเองแบบนี้ แล้วเวลาคุณไปหาหมอมาใช่ไหมคุณไปหาหมอมาวันที่1เดือน9ค่า GFR เท่าไหร่นะค่า GFR 40 BUN เท่าไหร่25 ครีเอตินินเท่าไหร่ 1.3 อันนี้เท่าไหร่สมมุติ5 120 4สมมุติเป็นอย่างนี้เห็นไหมพอเราไปหาหมออีก เดือนหนึ่ง 1 เดือน 10/2020 GFR 45 BUN 20 CR 1.20สมมุติโพแทสเซียม 4 อันนี้130สมมุติ5เราก็จะมาดูใช่ไหมคะเราก็จะมาดูตัวเองว่าอุ้ย ค่า GFR ดีขึ้นเนาะอ๋อนี่ไง BUN มันลดลงนะคะ CR มันลดลงอุ๊ย โพแทสเซียมเรากินดีนะอยู่ในเกณฑ์นะแล้วมันจะมีเกณฑ์อยู่เราก็เขียนเกณฑ์ตรงนี้ก็ได้เกณฑ์เนี่ยเกณฑ์นะคะเกณฑ์อยู่ตรงนี้120อุ้ยเราอาจจะปรุงอะไรไปเยอะไปหรือกินนอกบ้านร้านลามากไปหน่อย130ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดือนหน้าเอาใหม่เดือนหน้าเอาใหม่นะคะฟอสฟอรัสฟอสฟอรัสฟอสฟอรัสอุ้ยเกินฟอสฟอรัสเกินเอ๊ะเรากินอะไรไปนะกินนมเหรอ อาจจะกินน้ำเต้าหู้เยอะไป ลดอ่ะก็มาใหม่ 1/11/2020 อ่ะ GR GFR สมมุติ42อันนี้22อันนี้ 1.25 โพแทสเซียมสมมุติ6โซเดียมลดลงอันนี้ฟอสฟอรัสอาจจะ4เห็นไหมคะ สมมุติค่าเลือดเป็นอย่างนี้เราดูยังไงคะ 45 มาเป็น 42 อุ้ยลดลงไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรมาดูตรงนี้ก่อนค่ะ BUN 22 อ๋อค่าของเสียมันเพิ่มขึ้นแสดงว่าเราอาจจะกิน เนื้อสัตว์เยอะเกินไปหรืออาจจะกินโปรตีนเยอะเกินไปไปแอบกินอะไรชงๆบ้างหรือเปล่านะ ช่วงนี้กินอะไรชงๆเยอะไปหน่อยเนาะอาจจะลดลงอ่ะครีเอตินินครีเอตินินก็สูงขึ้นกว่าเดิมเนาะของเดิม 1.20 เพิ่มขึ้นเป็น 1.25 ต้องลดลงต้องลดลงอาจจะกินผักเยอะไปอ่ะอย่างเงี้ยนะคะโพแทสเซียมมันก็ออกด้วยแสดงว่าเรากินผักผลไม้เยอะไปเห็นไหมคะแบบเนี้ยเราต้องทำตารางของตัวเองไว้นะคะแล้วก็ขอคุณหมอจดมาทุกรอบให้ครบทั้ง5ตัวนี้แหละค่ะจะเป็นตัวยืนยันเลยว่าคุณน่ะแต่ว่าคุณน่ะจะมีค่าไตที่ดีขึ้นได้หรือไม่หรือว่าคุณต้องกินหรือลดอะไรในแต่ละรอบนะคะแต่ว่าคุณหมอจะไม่ค่อยตรวจตัวพวกนี้ทุกๆเดือนนะคะเพราะไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ส่วนมากจะตรวจตัวนี้ CR กับ ส่วนมากจะตรวจจะบอกเป็น CR เนี่ยแหละส่วนใหญ่เพราะว่าถ้าคุณจะตรวจเพิ่มเนี่ยอาจจะต้องบอกคุณหมอนะคะพวก3ค่า4ค่า5ค่าเนี่ยส่วนมากเขาจะบอกว่าอย่างสมมติ CR คนป่วยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.5 เขาจะบอกว่าค่าไตอยู่ที่ 3.5 ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่นะคะมันต้องเอาไปคำนวณอีกทีนึงต้องเอาไปคำนวณให้ออกมาเป็นค่า GFR ก่อนนะคะเนี่ยอันนี้คือส่วนมากเขาจะตรวจเนี่ยเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายเนาะบางคนตรวจหลายๆครั้งไม่ไหวแต่ว่าจะบอกว่าคุณอาจจะไม่ต้องรอโรงพยาบาลนัดก็ได้นะคุณไปตรวจเองตามคลินิกเนี่ย5ค่าเนี้ย6ค่า6ค่านี้นะคะจะสามารถที่จะทำให้คุณดูแลไตของคุณได้แบบสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วคุณจะรู้เลยว่าสิ่งที่คุณกินเข้าไปเนี่ยมันเพียงพอหรือว่ามันไม่พอหรือมันเกินหรือคุณยังกินอะไรผิดปกติอยู่บางคนนะคะไปกินแบบ กินอาหารเสริมหลายตัวมากเลยนะคะแล้วก็ค่ามันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วแบบ แล้วก็ยังกินอยู่ทั้งที่ค่าเลือดเพิ่มอ่ะบางทีเราก็ต้องมานั่งดูว่าเอ้ยมันต้องมานั่งเปิดใจดูค่าเลือดอะว่า มันอาจจะใช่ตัวนี้เราก็ตัดออกก่อนแล้วเราก็ไปตรวจอย่างเงี้ยค่ะมันมีแค่นี้เองนะคะ บางคนยังกินวิตามินรวมที่เป็นเม็ดๆอยู่เลยเคยกินมาตั้งแต่สมัยสาวๆตอนนี้ก็ยังกินอยู่แต่ค่าไตมันเสื่อมแล้วเราก็ยังกินวิตามินแบบเดิมอยู่ซึ่งไตมันเอาออกไม่ได้เราก็ต้องมานั่งดูค่าว่าถ้าค่ามันยังไม่ลงเนี่ยเราก็ต้องพยายามตัดใจออกถึงแม้ว่าเราจะเคยกินมานานแล้วอย่าใช้ความเคยชินนะคะเพราะว่าค่าเลือดเนี่ยมันบอกทุกอย่างเพราะหมอเขาก็ดูค่าเลือดเราเหมือนกันว่าจะฟอกหรือไม่ฟอกนะวันนี้ลินก็มีข้อมูลความรู้อ๋อหรือบางคนนะคะบางคนอีกนิดนึงบางคนเนี่ยก็พยายามคุมจนเครียดมากเลยแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นเนื่องจากว่าอย่างที่ลินบอกไปตั้งแต่ตอนแรกว่าอายุเยอะขึ้นนะคะอายุเยอะขึ้นอะไรอะไรมันก็เสื่อมมากขึ้นอาจจะหาตัวช่วยนะอาจจะหาตัวช่วยของลินก็มีสารอาหาร บำบัดนะคะที่ช่วยฟื้นฟูเซลล์ไตนะคะที่ มันไม่ได้ฟื้นฟูตัวที่ตายไปแล้วนะคะ แต่ว่า หมายถึงว่าตัวที่เสียหายไปแล้วแต่จะช่วยฟื้นฟูตัวที่มันกำลังอยู่เนี่ยแหละค่ะให้เขามีพลังวังชาได้มากขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้เลือดไหลเวียนดีนะไหลเวียนดีแล้วก็ทำให้ไปเลี้ยงส่วนที่เขายังอยู่เนี่ยได้ทำงานได้ดีมากขึ้นเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เสียหายไปเนื่องจากว่าหลอดเลือดแข็งตัวไม่สามารถที่จะไปเลี้ยงได้พอเลือดไปเลี้ยงไม่ได้เลือดหนืดไปเลี้ยงบริเวณเล็กๆได้เซลล์มันก็จะเสื่อมลงเรื่อยๆนะคะตัวอูมิก็จะช่วยในเรื่องของการดูแลเรื่องระบบรวมตรงนี้นะคะที่จะช่วยฟื้นไตของเราให้แข็งแรงขึ้นแล้วก็ดูแลเรื่องเบาหวานไทรอยด์ประมาณ20กว่าชนิดนะคะการป้องกันที่สามารถใช้ตัวนี้ดูแลได้นะไทรอยด์ เบาหวาน ภูมิแพ้อะไรแบบนี้ได้หมดนะคะก็สามารถทานตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของตัวเรื่องระบบหัวใจหัวใจโตหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะเหนื่อยง่ายเพลียไม่มีแรงรวมไปถึงน้ำท่วมปอดจะต้องใช้ตัวนี้เสริมและลินเรียกเซตคู่นี้นะคะเขาเรียกว่าเป็นคู่หูนะคะคู่หูในการที่จะฟื้นไตนะฟื้นไตเป็นเซตบำบัดนะคะเซตบำบัดก็คืออย่างตามชื่อค่ะถ้าระยะ 3B แล้วเราอยากจะดูแลให้มันทะลุขึ้นไปสัก 60% ก็ทานเซตนี้ก่อนแล้วหลังจากนั้นถ้าสมมติค่าไตคุณดีขึ้น จนถึงเกณฑ์ที่เราบอกกันแล้วว่าอายุประมาณนี้เกณฑ์ประมาณนี้โอเคเนี่ยคุณสามารถที่จะลดลงได้อาจจะเป็นเหลือแค่อย่างนี้นะคะแต่ถามว่าจะไม่กินเลยก็เหมือนกับเราเดินถอยหลังลงบันไดเนื่องจากว่าเราเคยเป็นคนไตเสื่อม เสื่อมแล้วก็คือเสื่อมอยู่ค่ะถ้าเกิดเรายังใช้ชีวิตพฤติกรรมเหมือนเดิมถึงแม้ว่าจะกินน้อยลงแต่เราไม่มีตัวไปช่วยเขาต่อเนื่องเหมือนตัวทุ่นแรงอ่ะก็จะทำให้เขาทำงานหนักขึ้นพอหนักขึ้นเขาก็เสื่อมอีกนะคะดังนั้น ตัวอูมิกับฮาร์ทเนี่ยเหมือนเป็นประหนึ่งกับ เขาเรียกว่าตัวที่ช่วยเสริม ผ่อนแรงให้กับร่างกายเรานะคะก็เข้าไปโดยตรงเลยข้อดีของอันนี้นะคะ ข้อดีของสารอาหารรูปแบบเจลนะคะก็คือเด็ดแล้วดูดได้เลยค่ะไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อยของร่างกายนะคะเนื่องจากว่าเจลเนี่ยทำออกมาเนี่ยโครงสร้างของเจลเนี่ยจะเป็นลักษณะเดียวกับผนังของหลอดอาหารแล้วก็กระเพาะอาหารของเรานะคะเป็นโพลีแซคคาไรด์ชนิดหนึ่งที่เป็นชนิดเดียวกับเมือกที่อยู่บริเวณหลอดอาหารของเราข้อดีก็คือมันสามารถที่จะเข้าไปเกาะ แล้วก็ปล่อยสารอาหารที่มีประโยชน์เนี่ยเข้าสู่ร่างกายได้เลยโดยที่ไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อย มันก็เลยทำให้คน ป่วยที่เป็นเรื่องไตเสื่อมเนี่ยค่ะไม่ต้องไปผ่านการย่อยกลายเป็นของเสียในร่างกายก็ไม่สะสมนะคะพอไม่สะสมทุกอย่างเขาก็ฟื้นตัวได้ไวขึ้นแล้วก็ดีขึ้นนะคะลองแนะนำนะคะแนะนำเลยจริงๆเพราะว่าเซตนี้นะเป็นเซตที่หลายๆคนเนี่ยทานแล้วดีขึ้นนะคะแล้วก็ได้ผลมากๆ1กล่องมี30ซองนะคะเราจะมีเป็นกล่องแบบนี้นะคะเป็นกล่องแบบนี้1กล่องมี30ซองนะคะมี30ซองก็จะได้เซตบำบัดเนี่ยจะได้ตัวอูมิเนี่ยสีเขียวนะคะไปทั้งหมด2กล่องแล้วก็สีเหลืองสีเหลืองเป็นอย่างนี้นะคะสีเหลืองก็คือจะได้ไป1กล่องทั้งหมดจะได้ไปทั้งหมด3กล่องนะราคา คือเนื่องจากว่าตัวนี้มันเป็นสารอาหารนำเข้าทั้งหมดนะคะมีงานวิจัยรองรับแล้วก็เราจำหน่ายมาในเมืองไทยประมาณ13ปีแล้วนะคะ13ปีมีอย.ถูกต้องนะคะนำเข้ามาถูกต้องทุกอย่าง13ปีแล้วค่ะแล้วลินเองเนี่ยก็ให้ข้อมูลตรงนี้มาต่อเนื่องนะคะถ้าทุกท่านเองสนใจนะ ราคาข้างกล่องมันจะอยู่ที่ตัวนี้มันจะ 4,900 นะคะ2อันก็ประมาณ 9,000 กว่าแล้วก็ 4,200 นะคะประมาณ10,000 กว่าบาท ราคาเต็มประมาณ10,000 กว่าบาทถ้าเกิดใครสนใจนะคะแล้วก็อยากจะให้ลินช่วยคำนวณเรื่องโปรตีนเรื่องการแนะนำนะคะ ก็สามารถมาสอบถามราคาโปรโมชั่นนะคะมันก็จะมี2แบบนะลินจัดส่งปกติจัดส่งโดยเคอรี่นะคะทุกวันทุกวันเลยเราสั่งมาได้ทุกวันนะคะก็จะมีแบบโอนเงินกับเก็บเงินปลายทางนะคะมีบริการให้ก็สามารถที่จะ add ไลน์มาขอโปรโมชั่นที่จะ สำหรับชุดบำบัดนี้นะคะเซตบำบัดนี้ได้นะคะที่ Line @gelsociety หรือใครอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมว่าเราจะต้องทานชุดนี้เต็มไหมหรือว่าอยากจะขอแบ่งซื้อยังไงเป็นเซตทดลอง15 วันก็มีให้เหมือนกันนะคะก็อยากจะให้ทุกท่านได้กินอ่ะคือจริงๆอ่ะ ลินบริษัทลินก็ไม่ได้มีการแบ่งจำหน่ายนะไม่ได้มีการแบ่งจำหน่ายบอกเลยว่าเซต15 วันเนี่ยเป็นเซตที่ลินอยากจะให้ทุกท่านได้ลองกินจริงๆเพราะว่า15 วันสำหรับบางท่านเนี่ยมันเห็นผลนะคะเนี่ย บางท่านที่เห็นผลนี่ก็คือเช่นคนที่มีอาการบวมแล้วอ่ะคนที่มีอาการบวมแล้วเนี่ยจะเห็นผลค่อนข้างชัดก็ลองทานดูก่อนว่ารสชาติเป็นไงแต่รสชาติจริงมันเป็นรสชาติแอปเปิลเขียวนะรสชาติแอปเปิลเขียวเปรี้ยวๆหวานๆนะคะทานได้อร่อยมากแล้วก็ตัวนี้จะเป็นรสเหมือนรสบ๊วยบัตเตอร์สกอตนะคะเหมือนรสบ๊วยเค็มเป็นรสชาติเฉยๆนะคะซึ่งทั้งสองซองเนี่ยมีการไปตรวจนะคะว่าปลอดโพแทสเซียมโซเดียมฟอสฟอรัสแล้วก็สเตียรอยด์อะไรทุกอย่างคือเอาเป็นว่านักกีฬาระดับ นักกีฬามืออาชีพอะค่ะเลือกทานก็เราก็จะปลอดภัยด้านนี้นะคะสเตียรอยด์อะไรไม่ต้องกังวลเลยในการทานนะคะที่สำคัญก็คือทานง่ายแค่เด็ดแล้วก็ดูด เด็ดตรงนี้นะคะแล้วก็ดูดเท่านั้นไม่จำเป็นต้องทานน้ำตามลินนะคะถ้าเป็นลินจะแนะนำให้ทาน 10 โมงเช้ากับ 6 โมงเย็นนะ 10 โมงเช้ากับ 6 โมงเย็นนะอ่ะตรงเนี้ยก็จะ เซตนี้จะเป็นเซตที่ฟื้นฟูดูแลไตนะคะส่วนถ้าเกิดใครที่มีปัญหาเรื่องปวดเข่าปวดข้อแล้วจะไปกินยาแก้อักเสบลินก็อยากจะเตือนอีกนิดนึงว่ายาแก้อักเสบมันก็ลงไตอีกเหมือนกันลินอยากจะแนะนำอีกตัวหนึ่งที่ ทุกท่านเอง เผื่อจะเป็นทางเลือกนะคะสำหรับใครที่ปวดข้อแล้วก็มี การปวดเข่าแล้วกินยาแก้อักเสบอยู่แล้วมีปัญหาเรื่องโรคไตด้วยกินไม่ได้แล้วอยู่ในไตระยะ 3B ลินอยากจะแนะนำตัวนี้แต่ให้กินแค่ครึ่งซองนะ <laughs> เนื่องจากว่าสารอาหารเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะเหมือนกันหมายถึงว่าถ้ากินมากไปอ่ะกลัวจะไปลงไตเหมือนกันไงแต่ว่ามันก็ดีกว่าที่จะเลือกกินยาแก้อักเสบถ้า 3A 1 ระยะ 1 ถึงระยะ 3A อาจจะกินได้ 1 ซองเต็มนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นระยะ 3B ลงมาเนี่ย 3B ถึงระยะ 4 อาจจะกินครึ่งซองนะคะครึ่งซองส่วนระยะ 5 ไม่แนะนำนะคะเนี่ยลินก็เห็นไหมก็ไม่ได้ขายหมดนะเพราะว่าลินกังวลเรื่องไตไงแต่ว่าลูกค้าเนี่ยชอบไปหาอะไรกินแล้วแบบอ้าวไม่บอกแล้วว่าคุณลินมีอะไรเงี้ยก็ไปหาแบบเม็ดกินลินก็เลยต้องแบบวิตามินรวมจริงๆก็มีแต่ว่าลินก็ไม่แนะนำเพราะว่าวิตามินรวมลินก็รู้ว่าบางทีเนี่ยก็อาจจะไปกระทบกับเรื่องค่าไตด้วยไงคะแต่ถามว่าถ้าเป็นระยะแรกๆก่อน 3B อ่ะ 3B ก็ยังกินได้นะสักซองหนึ่งเงี้ยแต่ว่าถ้าต่ำไปกว่า 4 เนี่ยก็อาจ จะไม่แนะนำยกเว้นคนที่เป็นมีปัญหามากๆก็อาจจะแนะนำแค่ครึ่งซองอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าหลักๆเลยเอาหลักๆก่อนตัวเสริมค่อยมาถามกันทีหลังนะเอาหลักๆก่อนหลักๆก็คือ2ตัวนี้นะคะ2ตัวนี้ 10 โมงเช้า 6 โมงเย็น 10 โมงเช้า 6 โมงเย็นนะคะทานเซตนี้ควบคู่กันรับรองว่านะคะคือถ้าทานแล้วคุมอาหารด้วยเหมือนที่ลินแนะนำตั้งแต่ตอนต้นนะใช้เวลาประมาณ ถ้าเกิดคุณแบบ มีงบประมาณในการที่จะไปตรวจเลือดบ่อยๆอ่ะหรือไม่กลัวเข็มอ่ะคุณก็ไปตรวจได้เลยทุกๆ2อาทิตย์ทุกๆ2อาทิตย์คุณจะมีค่าตารางเหมือนที่ลินบอกอ่ะแล้วคุณจะรู้เลยว่าเอ้ยเรากินมากไปน้อยไปแล้วระหว่างกินกับไม่กินเนี่ยคือลูกค้าลินหลายคนก็เทียบแบบนี้เลยนะคือระหว่างกินกับไม่กินกินมันจะช่วยได้ดีกว่าเราก็ไม่หนักมากกว่านะคะวันนี้ก็แนะนำประมาณนี้เนาะ
สุขภาพดีไปกับคุณริน เพียงกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ แบบฟรีๆได้เลยค่ะ